สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้เรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ Morning Moon Village นะครับ จะบอกว่า <coughs> วันนี้เราก็จะมา จัดกิจกรรมรอบที่แล้วเนาะว่าใครจะเป็นผู้โชคดีนะครับ ที่จะได้อะไรบ้างนี่ก็คือ หินนะครับ แล้วก็พวกแหวนตีหินเนาะบวก2เนาะแต่วันเนี้ยก่อนที่จะมาเริ่มกิจกรรมเนี่ยพี่มี เรื่องจะมาพูดก็คือ เพื่อนๆคงจะรู้กันหมดแล้วแหละ คือตอนเนี้ย เราอยากจะให้เพื่อนๆน่ะตีหิน3ทีแตก ซึ่งหินน่ะมีเลือดประมาณ30ใช่ไหมครับ ซึ่งตอนเนี้ย status พี่จะได้10ตี3ครั้งแตก แนะนำนะครับก็คือต้องมีค้อนอันนี้ฟาร์มเองได้ จะได้ damage บวก1ถ้ามี2อันเป็น damage บวก2เนาะแล้วเอาแหวนตีหิน บวก2 1อัน แล้วก็แหวนตีหินบวก1 1อัน ทั้งหมดจะได้10แต่สมมุติถ้าเกิดใครมี มีแหวนตีหิน บวก2 2อัน ก็แค่เอาค้อนบวก1แล้วเป็นลด energy เอา พี่คิดว่าเซตนี้เนี่ยสามารถที่จะทำให้ ตีหิน3ทีแตก เนาะปะเรามาลองดูกันก่อนดีกว่า Energy <laughs> stone เหลือเยอะ คราวที่แล้วจะฟาร์ม stone ไม่มีโอ้อายตายเลย แล้ววันนี้เนี่ยไม่ต้องตกใจนะครับทำไมเกมมันดูสดใส เพราะว่า พี่ งานเยอะมากก็เลย มาอัดคลิปนอกสถานที่ซะเลย <laughs> โอเค ก็ถ้าเสียงไม่ดียังไงก็ขอโทษด้วยเนาะเพราะพี่อัด ใช้ไมค์โน้ตบุ๊กเนาะโอเค อันนี้เรามาดูนะ ตีหิน3ทีแตก เห็นไหมครับ3ทีแตก ฉะนั้นก็คือจะบอกน้องๆเลยว่าใช้เซตพี่เนี่ยหิน3ทีแตกแหละ โอเค หินอุนจิไม่มีเลยอ่ะ <laughs> หินอุนจิไม่มี โอเค แต่พี่ไม่เข้าไปในไม่เข้าไปในนั้นนะ ไม่เข้าไปในป่าเห็ดนะ คือเปลือง energy มากบอกเลย คือแต่ข้างในมันมีเขาเรียกว่าอะไรนะ มีมังคุดอ่ะ แต่เห็นมีน้องบอกว่าอยากจะรู้ว่ามังคุดออกตรงไหนนะเข้าไปหน่อยแล้วกัน เดี๋ยวดูนะ energy แม่งเกลี้ยงเลยกว่าจะเข้าไปถึงมันได้เนี่ย ตอนเนี้ยหินเล็กเนี่ยต้องตี2ทีละหินเล็กบ้าดิไอเห็ดเล็กอะจริงๆมันตีทีเดียวอะแต่มันน่าจะปรับแล้วแหละ ตี2ที โอเค ต้องตี เห็ดใหญ่ เห็ดใหญ่ตี4ทีเนี่ยโอ้โหดูดิ ยังไม่ถึงไหนเลยอะเพื่อนๆ Energy หมดแล้วอะ ตาย เอาแล้วกินอะไรดีอ๋อยังมีอันนี้อยู่ โอเค ดิ คือถ้าเกิดใครเข้าจะมาเอามังคุดเนี่ยบอกเลยว่าเปลือง energy โคตร แต่คือเข้ามาไม่ใช่ว่าจะได้มังคุดนะ <laughs> พี่วนจากซ้ายแล้ว เพราะว่าจะเน้นเอามังคุดก่อนแล้ว เนี่ยมังคุดจะอยู่ตรงนี้เลย จะอยู่ตรงเดี๋ยวเก็บอันนี้ก่อน เก็บเห็ดน้อยกัน เนี่ยมังคุดจะอยู่ตรงเนี้ย แถวนี้เลย แต่คือไม่มีไง <laughs> ไม่มี เอ้ยเข้ามามีแต่ผลไม้ ตายแล้ว คือข้างในนี้มันก็จะมีอยู่ตรงเนี้ยแต่ไม่ตีละกัน ขี้เกียจ energy หมด เดี๋ยวเผื่อไปตีอะไรนะ ไปเอา เห็ด อีก2อันผลไม้ อ้อผลไม้ เก็บไปตีหิน เดี๋ยวนะ โอเค อันนี้ตี2อัน โอเคตีอันนี้พอดี น่าจะพอน่าจะหมดเลยแหละ ดูดิ หมดแล้ว ออกมา โอเคไม่พอตีกล่องแล้ว Energy เต็ม <laughs> Energy ไม่พอไม่ใช่ Energy เต็ม อ่ะโอเคนี่เลยครับก็คืออย่างที่พี่บอกไปเลยคือพี่คิดว่าหาได้ง่ายๆ เนาะบวกกับพี่จะหมั่นแจกแหวนตีหินด้วย แหวนตีหินบวก2เนาะจะหมั่นแจกเพื่อที่จะแบบว่าน้องๆจะได้ ตี3ทีแตกเนาะเพราะทุกทีมันตี5ใช่ไหมตี5ทีป่ะ5หรือ6ทีไม่รู้ว่ากว่าจะแตกอ่ะ แต่เหลือ3ทีใช้เซตพี่เลยเซตนี้ work สุดอ่ะโอเค ต่อไป คือพี่ก็ทำทุกคลิปมาตอนนี้กลายเป็นโรคจิตไปแล้วคือ ไม่แจกนี่แม่งนอนไม่หลับ <laughs> โอเคก็คือแต่ของไม่มีไว้ช่วงนี้ไม่ทำงานหนักเนาะไม่มีของสะสมเลยก็เลยไม่เป็นไร พี่จะแจก แต่อันนี้มีเขาเรียกว่าอะไรนะ มีกฎหน่อย คือพี่จะแจกของในตัวนะครับ เริ่มจาก แลก่อน แว่น พี่รอบนี้เอาแว่นแล้วกันเนาะ คือ ถ้ามีคนดู ถึง500วิว พี่แจก แว่น แว่นแล ถ้ามีถึง 1,000 วิว พี่จะแจก แว่น epic ซึ่งเป็นเอาเป็นใส่ลุงเนาะ แล้วถ้า ขึ้นถึง 2,000 วิว พี่แจกแว่น ไอ้ลูกตานี้ <laughs> ถ้าขึ้นถึง 3,000 วิว พี่แจก เอาโซนข้างหน้าก่อนแล้วนะ ถ้าถึง 3,000 วิว พี่แจกผ้าปิดตา 4,000 วิว พี่แจกหมวกช้าง 5,000 วิว พี่แจกกระเป๋า <laughs> บ้าไปแล้วหมดตัวแน่ คือแต่ทุกทีเนี่ยจะดูแล้วดูโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ย ถ้าแบบแจกไก่เนี่ยมันจะขึ้นถึง 4,000 กว่าวิว ซึ่งพี่ว่ายังไงก็ไม่ถึง 5,000 วิวเว้ย กระเป๋าพวกแกอดแน่ <laughs> ก็คือตามนั้นเลยเนาะ ก็คือไล่ไปเลย 500 1,000 2,000 3,000 4,000 5,000 เดี๋ยวค่อยมาดู เดี๋ยวจำไม่ได้เหมือนกันพูดอะไรไปบ้าง <laughs> ก็ถ้าถึงตามยอดวิว พี่จะแจก ครบหมดเลย แต่ถ้าไม่ถึงก็จะแจกตามที่คนดู ดูถึงเท่าไหร่ ก็จะอันนั้นของชิ้นนั้นก็จะ ถูก ขโมยออกจากตัวพี่ไป <laughs> โอเค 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 เข้าเรื่อง เข้าเรื่อง แล้วก็จะมีอะไรอีกไหม ไม่มีเนาะ เพราะว่า เดี๋ยวบอกแล้วว่างบประหยัดในการตีหิน3ทีแตกบอกไปเรียบร้อยแล้ว จะบอกว่า มีหลายคนเนี่ย ที่เขายังไม่ได้เล่นเกมนี้ เพราะว่าไม่ได้เล่นทาง PC หรือว่าเล่นทางมือถือบางคนก็ ไปหาวิธีเล่นจนได้ แต่บางคนก็เหมือนแบบว่า เฮ้ย มันเล่นทางมือถือไม่ได้ ก็เลยยังไม่เล่น แต่พี่แนะนำนะ ให้ไปสมัคร Bitkub แล้วก็ Bitkub Next แล้วยังไม่จำ มันยังสร้างตัวละครไม่ได้ มันก็ยัง ของมันก็คงเข้าไปไม่ได้เนาะ งั้นก็ไม่เป็นไร รอเขาเปิดเล่นทางมือถือได้ก่อนละกัน ตอนนั้น ก็ค่อยมาเล่นกิจกรรมกับพี่ละกันเนาะ <laughs> อ่ะ โอเค เราเข้าเรื่อง เราจะมาแจกแหวนก่อน แหวน ตีหินบวก2 10วง มา โอเค เขย่าก่อน แล้วชื่อพี่ขอไม่คัดออกแล้วกันเนาะ คือเพราะว่าเดี๋ยวเกิดไปตีหินปุ๊บเนี่ยพี่ต้องมานั่งใส่ชื่อใหม่อีกปวดหัวอย่างรุนแรงเลย ก็ถ้าแหวนเนี่ยถ้าใครซ้ำพี่ขอให้แค่วงเดียวนะ ส่วนหินเนี่ย ถือว่าโชคไปเลยแล้วกัน ถ้าใครได้เบิ้ลก็ถือว่าโชคดีไปเลยแล้วกันเนาะ <laughs> โอเค 10 วงมา เอา ทำไมไม่มีชื่ออ่ะ <laughs> เฮ้ยทำไมไม่มีชื่ออ่ะ สงสัยมันต้องมีช่องว่างหล่นช่องว่างแน่เลยว่ะ อะไรวะ ก็ไม่มีหล่นนี่นาแล้วชื่ออะไรอ่ะ ไม่เป็นไรถือว่าคนนี้ผ่านไป เราซูมเข้าไปใกล้ๆดีกว่า โอ้โหมันไม่เห็นชื่ออยู่ดีอ่ะ เฮ้ยแล้วช่องว่างคืออะไรอ่ะโปรแกรมบั๊กเหรอ <laughs> เอาโอเค ว่ากันใหม่ว่ากันใหม่ แหวนตีหินนะครับ โอเควลินทร์นะครับคนต่อไป คือไม่แจกไม่ได้ไงไม่แจกแล้วหงุดหงิดอ่ะ <laughs> CU P1 CU <laughs> โอเคคนต่อไป นั่นไงไม่ตกช่องว่างปะเนี่ย เห็นป่ะไม่ แล้ว อะไรวะโปรแกรมบั๊กเหรอวะ ให้มีโปรแกรมดีๆบอกพี่มากป่ะคือแบบว่าพี่ ก็ยังไม่มีเวลา search หานั่นไงโอ้ตาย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  ช่องว่างอะไรเยอะอย่างนี้เนี่ย โอเค ETH Moon โอ้โหแปลว่าน้องคนนี้นี่รักเหรียญ ETH มาก <laughs> โอ้โหช่องว่างบานเลย ชิด โอ้ตามนั้นละกันขี้เกียจสะกด <laughs> แอนตี้หินคนที่เท่าไหร่แล้ววะเนี่ย ช่องว่างอีกแล้ว เฮ้ยไอช่องว่างนี่มันได้บ่อยไปไหมเนี่ย โอ้โหตายแล้วตายแล้ว นี่ก็ไม่มีช่องว่างนะเว้ย ดูดิ ไม่มีช่องว่างเลยนะ เออโอ้โปรแกรมไม่ไหวแล้ว โอเคมิงอ่ะมิงหรือเปล่าน้องมิงหรือเปล่าครับอันนี้กี่คนแล้วเนี่ย5 คนแล้วนะครับ โอเคต่อไปอีก5 คนนะครับ ปริ้นเหรอปริ้นปูเหรอ ลงช่องว่างอีกแล้ว อ๋อเมื่อกี้ต้องกด remove ออกไปเลยเนาะมันจะได้ไม่มีช่องว่างเนาะ remove ออกไปเลย โอเค พาวีนะครับพาวี อันนี้แหวนตีหินอยู่เนาะ10 วงเนาะ remove อะไรเนี่ย <laughs> นี่มาจัดกิจกรรมนอกสถานที่มันเลยแบบมีช่องว่างเยอะใช่โอ้โหนี่บานเลยอะช่องว่างอยู่ตรงนี้บานเลยอะ อะไรเนี่ยชื่อตั้งเยอะตั้งแยะ ไม่ออก มาละชื่อมาแน่นอนรอบนี้ โคมิกเกมเมอร์นะครับ กี่คนแล้ววะเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8โอเคคนที่9โอเคผิวแผ่ว <laughs> โอเคคนสุดท้ายสำหรับแหวนนะครับ โอเควัฒนานะครับโอเคได้แหวน10 วงไปเรียบร้อยนะครับผมต่อไปก็คือ เราต้องมานี่เนาะเอาอะไรก่อนดีอะ pearl แล้วกันเนาะไข่มุกใช่ป่ะ เอา amber ก่อนแล้วกัน amber ก่อนคนนี้ได้ amber นะ คนนี้ได้ amber นะเขย่าก่อนเขย่าก่อน โอเค amber แล้วอย่าลืมนะเข้ามาคอมเมนต์ใต้คลิปพี่เลยก็ได้ว่าคนไหนได้แล้วก็บอกเบอร์โทรศัพท์ เบอร์โทรศัพท์เนี่ยแจ้งนิดนึงว่าให้พิมพ์เป็นตัวหนังสือนะอย่าพิมพ์เป็นตัวเลขนะ ทาง YouTube อ่ะมันลบอัตโนมัติเลยพี่จะไม่เห็นแล้วเดี๋ยวพี่จะส่งไปไม่ได้ต้องมานั่งตามล่ากันอีก <laughs> โอ้ว่าชิบเป่งเลยแอมเบอร์จะออกกว่าจะออกได้นี่ ไอ no name ไม่มีชื่อนี่มันเยอะเหลือเกินเนี่ย แอมเบอร์ มาแล้วครับพิกเลตนะครับได้แอมเบอร์นะครับ โอเคต่อไปก็คือ ไข่มุก3อัน ไข่มุกนะครับอันนี้ น้องไข่มุกนะครับ3คนนะครับ โอเคพอตนะครับคนที่1ผ่านไป คนที่1อยู่ <laughs> คนที่2คนที่3โอ้ตาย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  Gaming Arm นะครับคนที่2ได้ไข่มุกนะครับต่อไปคนที่3นะครับ รู้บอกกัน อะไรนักหนาเนี่ย โอเคยานีนะครับไข่มุกคนที่3นะครับ โอเคไข่มุกไปเสร็จต่อไปเราเป็น ออนิก หินดำ <laughs> โอเคหินดำอีก3วงนะครับ อะไรอะไรอะไรทำไมทำกันอย่างนี้ โอเค อุ่น อุ่น <laughs> ใช่หรือเปล่าอันหรืออุ่นโอเค หินดำคนที่1ออกไปแล้วนะครับไม่เดี๋ยวต้องมั่วแน่เลยเดี๋ยวต้องมั่วแน่เลยจำเริ่มสับสนในชีวิตแล้ว หินดำคนที่2นะครับ แม่งช่องว่างอีกแล้ว มาแล้วแน่นอนโอ้โหอะไรเนี่ย โปรแกรมมันบั๊กแน่ๆเลยว่ะ แน่นอนเลยอ่ะ ทำไมมันมีเยอะจังเลยช่องว่าง <laughs> แต่ก็น่าเยอะนะ เพราะมันไม่ถึง600กว่าคนหรอก ตายแล้ว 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 หินดำคนที่สองทำไมมันยากเย็นจังเลยเนี่ย โอ้โห ขอโทษน้องๆนะครับ พี่เตรียมตัวมาไม่ดีอ่ะ มาแล้วรอบนี้แน่นอน โอเค แอคก็อตนะครับ ใช่ไหม แอคก็อต หินดำคนที่สอง ต่อไปหินดำคนที่สามครับ อะไรเนี่ยพี่น้อง แล้วดูลงแต่แบบแต่มันเยอะจริงๆแหละ ช่องว่างมันคงจะเยอะจริงแหละ 600กว่าคนไม่น่าใช่ ไม่น่าถึงอ่ะ หินดำคนที่สาม ตาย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  มา โอเค แฮทเหรอ <laughs> โอเค หินดำคนที่3ได้ไปเรียบร้อยนะครับผม ต่อไปก็คือ หินมรกตสีเขียวนะครับ 7นะครับ 3คน มา 1โอเค ฟานเหรอ คนที่2โอเค you can คนที่3นายภัทรเวชนะครับ เฮ้ย น้องคนนี้อีกแล้วเหรอ <laughs> โอเค สลับก่อน ต่อไปหินเขียวไปแล้วเนาะ มรกตหินเขียวไปแล้ว ต่อไปก็คือ เป็นแรเนาะ เป็นโทปาสนะ คนนี้เป็นโทปาสนะ โอเค วลินทร์ ใช่ไหมครับ โอเค ต่อไป ก็จะเป็น ความารีนนะครับ คนนี้เป็นอะความารีนเนาะสลับหน่อยสลับหน่อย ไป ลงช่องว่างอีกแล้ว ยานีอีกแล้วครับ แม่เจ้า เฮ้ย หรือว่าเราอ่านชื่อน้องเยอะจนเหมือนแบบว่าเฮ้ย น้องคนนี้แล้วเหรอ <laughs> โอเค ต่อไปก็คือ Epic นะครับ Sapphire คนสุดท้าย Sapphire นะครับ ขอเขย่าอีกสัก2ทีป่ะ Sapphire โดนแน่เนี่ย นายนิพิษพันธ์ทองอุ่นนะครับ โอเค ได้ Sapphire ไปก็ติดต่อพี่มาเหมือนเดิมก็คือคอมเมนต์ไว้นะครับ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้เลยแล้วกัน ไม่ต้องกลับไปคลิปเก่าแล้ว คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ไปเลย แล้วก็ บอกหมายเลขเบอร์มาเลย เดี๋ยวพี่จัดการให้ไปเลย พี่บางทีกลับไปดูคลิปเก่ากลับมาดูคลิปใหม่ งงชิบเป่งเลย <laughs> โอเค เฮ้ย ลืมบอกอะ มันจะต้องมีโค้ดลับเนาะ รอบนี้ก็ไม่มีโค้ดลับเนอะ มีแค่ชื่อเดียว สงสัยมีชื่อเดียวแม่งเลยบั๊กแน่เลยวะ <laughs> โค้ดลับเอาอะไรดีอะ โอเค ยาวนิดนึงละครับ นิดนึง ให้พิมพ์ ก่อนที่จะคอมเมนต์คำว่า ของเล่นที่รักนะ พี่จะใส่2ชื่อให้ ถ้าใครดูไม่ถึงตอนนี้ก็ไม่เป็นไร ก็อดไป <laughs> โอเค ก็ไม่มีอะไรเนาะ อย่าลืมนะครับ 500 วิว 1,000 วิว 2,000 3,000 4,000 5,000 วิว แจกไปตามนั้นเลย ถ้าคนดูถึง 5,000 วิวจริงๆปุ๊บนี่เลยครับ กระเป๋าสีน้ำตาล สวยๆ หล่อๆ ลองใส่เลยดีกว่า เฮ้ยดู เฮ้ย อย่างหล่อ อย่างสวย มันน่าจะได้ energy เพิ่มขึ้นอีก 100 เลยเนาะ มีกระเป๋าใบเนี้ย <laughs> โอเค เพอเจอแล้ว เพอเจอแล้ว ยังไงก็ขอบคุณมากครับที่มาร่วมเล่นกิจกรรมกันนะ แล้วพี่จะพยายามหา อะไรใหม่ๆมา เพื่อที่จะให้น้องๆมาเล่นจะได้ไม่เหงาเนาะ ไม่ใช่แค่ดูอย่างเดียว มันร่วมลุ้น เฮ้ย วันนี้พี่จับฉลากนี่หว่า อะไรอย่างเงี้ย อย่างน้อยก็จะได้มีอะไรสนุกๆมาเล่นกับพี่เนาะ ก็รักทุกคนนะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ